เดี๋ยว ขอเวลานอกแชร์ไปในเฟซบุ๊กนิด ไม่มีใครมาแลกูเลย น่าดูกัน เดี๋ยวรอสมาชิกก่อนนะจ๊ะ ถ้าไม่มีใครแลก็ไม่รู้แหลงทำไมเลย ไม่มีสักคน น่าดูเลย พอเขานินทาประยุทธ์ให้ฟังก็ไม่มีใครมาฟังเนอะ น่าสงสารจุงเบย มาเร็ว เรเข้ามา เรเข้ามา ฉันจะแหลงเรื่องคุณประยุทธ์ให้ฟัง ตอนนี้เพื่อนในเฟซฉันก็ทำท่าสูญหมดแล้ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยพอใจที่ฉันไม่ค่อยชอบประยุทธ์ บรรดาสาวกคุณประยุทธ์ทั้งหลายก็เข้ามาด่าฉันทุกวัน จนฉันนี่สำนึกแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว เอ็นดูกูเถิด กูแก่แล้วค่ะ อย่ามารบกูเลย คนเรามันเห็นต่างกันได้นะจ๊ะ คือว่าคุณจะพวกไหน เราจะพวกไหน มันก็ คือข้างนอกเรายังเป็นเพื่อนกันนะ ในชีวิตจริงของเราทุกวันที่เรายังต้องพบเจอกันน่ะ เราก็คือเพื่อนกันนะ เราคือญาติกัน เราคนรู้จักกันนะ อย่ามาอาฆาตมาตร้ายกันเลยนะจ๊ะ คนดีๆ กันเพนี่ เห็นเพื่อนในเฟซโพสต์อะไร ไม่รักพ่อออกจากบ้านพ่อกูไป คืออยากจะบอกว่าพ่อกูตายแล้ว ถึงบ้านที่กูอยู่ทุกวันนี้ก็โฉนดก็ติดชื่อกู บ้านนี้ก็บ้านกูอะ อย่าหยิกกูเลย กูไม่รู้ไปอยู่ไหน กูยังบ้านหลังเดียวเท่าเนี้ย เอ็นดูกูเถิด มีคนมาแลคนหนึ่งแล้ว ไม่รู้ใคร เดี๋ยวแลก่อน เรียกว่าเห็นเขาล้อมปราบนักเรียนนักศึกษา ตรงหน้าลีโด้ ถ้าว่าตรงแยกราชประสงค์ ก็น่าดูเด็กกันเนี่ย ฉีดน้ำอะไรโชว์ใส่เพื่อน ไอ้น้ำฟ้าๆ ยิงเม็ดคนๆ ตั้งแสบตั้งคันจังวะ แล้วถึงไปหยิกเพื่อนเลย จำมาล้อมอยู่ตรงนั้น เห็นอยู่แล้วว่าฝนก็ตก มันนี่ทนได้เท่าใดอยู่ เดี๋ยวมันก็ไป ไปทำให้เป็นเรื่องขึ้นมาจนได้ เคยคิดที ไอ้ประยุทธ์แล้วนะ ไอ้ฉลาดหลวงนั้น ทั้งประเทศไทยไม่มีใครฉลาดกว่ามันแล้ว ทั้งๆ ที่เห็นอยู่นี่ว่าฝนตก มันนี่ทนได้เท่าใดอยู่ มันยืนตากฝน เดี๋ยวมันเย็น พอมันเย็นมาก เดี๋ยวมันก็หลบบ้านของมันเองนี่ ไปทำให้มันมีเรื่อง ไปเอาน้ำฉีดมัน ไปเอาน้ำฉีดหยิกมัน จนกระทั่งว่าแทนที่ว่าตัวเองได้เปรียบอยู่แล้วนี่ อยู่ไม่นานเท่าไหร่นี่ สักเดี๋ยวนี่มันก็กลับแล้ว ไปหยิกมัน พอไปหยิกมันก็เป็นเรื่องเลยทีนี้ครับ นักข่าวอยู่ตรงนั้นตั้งลุย ไอ้โง่ แก่หัวสองสีแล้วไม่รู้จักคิด เหนื่อยจริง เหนื่อยเรื่องด่า แล้วยุทธนี้ด่าได้ทั้งวัน ด่าได้ทุกวัน วัน 20 หนกูก็ด่าได้ โง่เลยอยากนั่งเก้าอี้นายก ชาติเวทนา ถ้าไอ้ประยุทธ์เป็นได้นะ ยายพรแถวบ้านกูก็เป็นได้ กูบอกให้นายกกัน โอ้ ไม่มีใครแล ไม่มีใครแล เดี๋ยวกูไปได้แล้วแหละ รอแป๊บหนึ่งนะ ถ้ายังไม่มีใครมาแลนะ ฉันปิดไลฟ์เลยนะจ๊ะ ผู้คนไปไหนหมดนี่ วันนี้วันเสาร์ โอเค ไม่มีคนแล กันนั้นเดี๋ยวค่อยมาด่ากันแล้ว สักพักหนึ่ง ไปคิดเรื่องด่าประยุทธ์มาก่อนสักสองสามเรื่อง แล้วเดี๋ยวมาด่าให้ฟังเรา โอเค ขอบคุณครับ